สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮานอนเฮือนมื้อแรกพี่น้องเอ้ย นอนเฮือนมื้อแรกหลังจากที่ไปนอนนาโมงมาเนาะเกือบ นอนนาโมงมาก็เกือบสองทิศพี่น้องสองทิศสามทิศพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เราเรื่องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อที่นอนเว้าแบบนี้ เพราะว่านั่งแล้วเราเรื่องรู้สึกปั่นท้องพี่น้องเอ้ย ขนาดนอนนี่ยังปั่นพี่น้อง นอนอยู่เฮือนมื้อแรกพี่น้องกะ ได้กลับมาเฮือนมาซ่านแล้วกะ ดีใจอบอุ่นพี่น้องเอ้ย อยู่ไสกะอยู่ได้หมดพี่น้องอยู่นาโมงเฮาก็อยู่ได้เนาะอยู่ปากซองกะ ก็อยู่ได้กะเรื่องความแตกต่างกะบ่แตกต่างปานใดพี่น้องกะอยู่ได้เนาะอยู่ไสก็อยู่ได้หมดแต่สำหรับดาวเรืองเนาะ คะแนนว่ามีเบาไก่อยู่ก็อยู่ได้หมดพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นอยู่พี่อยู่ได้หมด แต่ว่าเบาเบาไก่นะ เพราะว่า ที่มาเนาะที่ว่ามาพี่หั้นนะพี่น้อง หนึ่งนะกะสิลงเปิดร้านเปิดหอขายเครื่องขายของเนาะสองนะกะฮอดมื้อนัดกวดท้องแล้วพี่น้องกลายไปหว่างทิศหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นท่านหมอเพิ่นเว้าเนาะกลายโดนหลายกะ ก็เลยพากันมาพี่น้องเอ้ยกับดาวเรืองกะปวดท้องดุแน่หั้นนะ ก็เลยว่า มาเนาะเพราะมันไกลโรงหมอแน่เด้เพราะว่าขี่รถก็ห้านาทีก็ฮอดเทื่อก็บ่ฮอดห้านาทีซ้ำปัจจุบันเราผัดโดนพี่น้องเอ้ย ย้านย้านเจ็บท้องมาแหละย้านยากพี่น้องเพราะว่าดาวเรืองมักท้องปั้น เจ็บท้องเพราะว่า ยาก็บ่มีแน่เนาะอยู่พู้นก็เลยว่า ลงมาพี่พอได้มาเอายาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ดาวเรืองน่ะก็ ก็ยังสิได้เมืออยู่ดอกแต่ว่าก็คือสิบ่ได้เมืออยู่โดนคือเก่าเนาะเมือกะดำมื้อสองมื้อนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอัน แต่ว่าเบาไก่นะวันคานเพิ่นก็สิขึ้นไปพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นไปเวียกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เบาไก่อยู่นอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่น กำลังอาบน้ำอยู่พี่น้อง แล้วก็เพิ่นกินข้าวเด้อพี่น้องหิวข้าวตอนเดึกแล้วเรื่องก็เลยให้เพิ่นกินผู้เดียวซะ ลงนั่งนำกับปั่นท้องขนาดบ่ได้เฮ็ดหยังนี่เด้พี่น้องเอ้ยไผสิว่าอ่อนแออิหยังก็อย่าเนาะอันนี้นะ มาเว้าเรื่อง เว้าเรื่องความในใจเนาะพี่น้อง แล้วเรื่องขอโทษอีกเทื่อนึงเด้อที่เราเรื่องนอนเว้าพี่น้อง บางคนน่ะก็เว้าให้เนาะว่าเออ ถือพาหั้นนะ เป็นหยังคือ คือเฮ็ดโตอ่อนแอแท้เนาะ คือเฮ็ดโตอ่อนแอแท้ เบิ่งเขาผู้อื่นนะ เขาบ่เห็นสิเป็นคือโตเพิ่นว่า มีแต่โตนี่แหละอ่อนแอบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อ มีแต่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แล้วก็นอนเนาะพี่น้อง อันนี้นะคันเว้าพื้นมาเนาะมันก็เป็นนำเป็นนำแต่ละคนไดดาวเรืองคิดว่า ดาวเรืองคิดว่ามันเป็นนำคนเนาะเพราะว่าดาวเรืองถือพาอันน้องแบงกับสามีหั้นนะดาวเรืองก็แข็งแรงดีเนาะก็บ่ได้เป็นหยัง อันมาถือพาผู้นี้นะก็สิรู้สึกว่าเมื่อยพี่น้องเฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งก็เมื่อยแล้วก็หูดับเนาะแล้วก็อาการที่ว่าแน่นหน้าเอิกหรือว่าแน่นหว่างกระเพาะนี่นะพี่น้องเป็นมาตั้งแต่เริ่มถือพาเนาะแต่ว่าสิบ่เป็นหนักเท่าตอนนั้น แต่ว่าคุมื้อนี่ก็เว้าความจริงพี่น้องเอ้ยหายใจบ่ได้ทั่วท้อง เป็นมาได้หลายเดือนแล้วหกเดือนแล้วเด้ ตอนนี้ดาวเรืองก็ได้หกเดือนกับสองอาทิตย์พี่น้องเอ้ยหายใจบ่ได้ทั่วท้องลูกหยังเฮาเฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งก็หูดับแล้วก็มันมันมันสิปวดเด้พี่น้อง มันสิปวดในช่วงอันท้องน้อยนี่นะ แต่ก็ไผสิว่าเฮาออซ้อก็อิหยังก็อย่าเนาะเฮาก็บ่สนใจดอก เพราะว่าเราเรื่องลูกหลายบ่ได้พี่น้องลูกหลายแล้วก็นอนกลางคืนน่ะก็รู้สึกว่ามันมันสิปวดพี่น้อง มันปวดแล้วมันก็สิปั้นคล้ายๆคล้ายๆตอนเฮาสิออกลูกหั้นนะพี่น้องมันเป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่าดาวเรืองไปโรงหมอสุดก่อนเนาะเพิ่นก็บอกว่ามีแต่ให้นอนซื่อๆบ่ให้เฮ็ดหยังย่างก็ให้ย่างแบบย่างย่างธรรมดาหั้นนะพี่น้องบ่ให้ย่อบ่ให้หยังเพราะว่าการย้านอันย้านคลอดก่อนกำหนดเนาะกับกับมดลูกน่ะอยากต่ำเพราะว่าดาวเรืองน่ะได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าว่าม่านเสือม่านเสือแต่ก็บ่รู้ว่าแบบใดม่านเสือเนาะดาวเรืองก็บ่รู้คือกันหากแต่ว่าท่านหมอเพิ่นเว้าเนาะจั่งว่าไผสิเว้าแนวใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยบางคนก็มาคอมเมนต์เนาะว่าเออก็บ่ได้แม่นว่าลูกผู้ที่หนึ่งเนาะลูกผู้ที่สามถือพาแต่ละคนน่ะ ความแบบว่าความเมื่อยความหยังมันก็สิต่างกันเนาะแต่สุดนี้ดาวเรืองแพ้แรงอีหลีพี่น้องเอ้ยคือเบิ่งช่วงที่ถือพาแรกๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็หนักหัวพี่น้องเอ้ยเจ็บหัวอยู่ข้างเดียวเนาะเจ็บหัวอยู่นี่แล้วก็เจ็บงอนพี่น้องสงสัยเป็นนำขี่รถจักรมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปวด ปวดในเบ้าแก้มพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังบางเทื่อมันเมื่อยมันก็มันก็พออยากไห้พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมันเมื่อยบ่แม่นหยังดอก มันแบบมันกินก็มันก็มันบ่ได้คิดอยากอิหยังหั้นนะอิหยังมันก็บ่ได้คิดอยากหยังเลย ขนาดพวกน้ำปอกน้ำปั่นแบบที่เคยมักก็ยังบ่มักกิน ถือพากับบ่ถือพาน้ำหนักก็ก็ลดกันบ่หลายเด้อพี่น้องลดกันมีแต่เท่าใด สองสามโลนึงบ่ได้หลาย ถือพาก็ได้หกเดือนครึ่งนะคันสิบ่กลัวหกเดือนครึ่งปลายๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือบางคนเนาะว่าว่าเออ มาขอคำปรึกษาเป็นหยังบ่ไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอ ปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอน่ะก็ปรึกษาคือกันเนาะแต่ว่า เฮาก็อยากได้ความคิดเห็นจากเอื้อยอ้ายผู้ที่เพิ่นเคยให้ กำลังใจแล้วก็ผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์เนาะ อิหยังมันก็บ่เท่าประสบการณ์พี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็ปั้นมาอีกแล้วพี่น้อง แล้วเรื่องน่ะ บ่สู้นั่งแล้วก็ ย่างก็ก็ย่างแต่ก็บ่อยากย่างปานใดเนาะส่วนหลายมีแต่นอน นอนก็น่าจะเป็น ตะแคงซ้ายพี่น้อง เว้าพื้นเนาะมาถือผ้าผู้นี้แล้วพี่น้องเอ้ยสิว่าทรมานกัน จนบ่อยากเว้าแล้ว คือยามนอนเนาะเฮานอนตอนกลางคืนนี่ก็ มันสิหูเมื่อตลอดหูเมื่อตลอด คือเฮาพลิกมาข้างนี้เฮาก็เมื่อยพลิกไปข้างพู้นเฮาก็เมื่อยเมื่อยนำแข้งนำขาแล้วก็เมื่อยนำท้องสินอนซื่อเฮาก็ย้านเขาเจ้าว่านอนซื่อนี่นะ สายแห่น่ะสายแห่สิติดสันหลังพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่กล้านอนปานใดนอนก็ช่วงแบบว่าเฮารู้สึกว่าเฮานอนข้างแล้วเฮาปั้นท้องแรงเนาะ แต่แต่ความคิดเราเรื่องเรารู้สึกว่าเวลานอนหงายนี่สิบ่ปั้นแรงปานใดพี่น้อง สิบ่ปั้นแรงเท่าเฮานอนเอียงข้าง อันดาวเรืองนอนเบื้องนี่บ่ได้เด้อพี่น้องคือดาวเรืองนอนเดี๋ยวนี้นะ ลูกน่ะสิดิ้นตลอดคือคล้ายๆแบบคล้ายๆคือเฮาเต็งเพิ่นนะพี่น้อง มันก็สิดิ้นแบบดิ้นเดวๆๆๆๆแบบไวๆแนวนี้นะ บางเทื่อดาวเรืองนอนหลับเนาะ นอนหลับแหละ ก็ต้องหูเมื่อได้พี่น้องคันเฮามาอยู่ข้างหูเมื่อปั๊บเลย
ขอโทรศัพท์แน่ นอนแล้ว
เห็นอะไรก่อน
จะถ่ายคลิปบ่เนี่ย
แม่นลูก
สวัสดีป่ะลูก
เฒ่าน้อยกับเฒ่าใหญ่ว่าจะอ้วนกว่าเก่ามอนไม่เพลงนะ
แม่บอกว่า อ้วนแต่ดำ
โอ้ยแต่อีตน ดาดำเป็นยังไงคือดำ เป็นยังคือดำบอกแม่นะ มาแล้วก็เมียนหองพี่น้อง ตอนนี้มีอันละว่าสิบอกไก่ว่าสิแต่งหอใหม่พี่น้องแล้วก็สิซื้ออัน วอลเปเปอร์นี่มาติดให้มันทั่วเลยเนาะ แล้วก็เพดานนี่ก็เพดานนี่บ่ฮู้สิได้ติดบ่ เพราะว่ามันยามมันติดยากพี่น้องมันอยู่เทิง แต่แต่สิได้ติดพวกนี้ใหม่หมดเนาะ ติดพวกนี้ใหม่หมดเลยแล้วก็ พื้นนี่ก็ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ติดบ่
สบายดีป่ะลูก
อ่ะสิชวนน้องไปนอนเลย โอเคซ้ำ
น้องบ่ทันอยากนอ
ท่านอยากนอน
น
เอาพ่ออยากนอนเลยเฮ็ดอะไรบัดนี้
น้องบ่อยากนอน อยากนอนนานแน่
บ่นอนนั่นบ่ได้เจ้าสิเต็งน้อง บ่นอนนั่นบ่ได้เด้อลูก
มันเสียดาย
ไปไปนอนไปนอน
อาจจะไปหาดูน้ำ
ไปนอนนะ
แบกมันสิมืด เถอะเถอะ เถอะ
นอนแล้วบ๊ายบายเฮ็ดอะไรก่อนไปนอนน่ะ บายเลยเฮ็ดอะไร
สวัสดีป้าลุง
อืม
ฝากกดติดตามให้แม่ยังกับบอกไก่ได้ป้าลุงฝากไลค์ฝากใส่ให้แม่ยังกับบอกไก่ได้ป้าลุง
อืมคิดฮอดย่ากับปู่อยู่ อืมมื้ออื่นโทรหลิ้นนำย่ากับปู่แหน่เด้อ
ฮะ
มื้ออื่นโทรหลิ้นนำย่ากับปู่แหน่อ้าบอกปู่แหน่คิดฮอดอยู่บ่
ปู่คิดฮอดอยู่บ่
อืมย่าเด้
ย่าคิดฮอดอยู่บ่
น้องแบงคิดฮอดย่าอยู่
อืม
อืม
คิดฮอดปู่นะ
ย่าย่ากับปู่ไผใจดีกว่ากัน เบิดสองอืม ย่ากับปู่ไผแพงเจ้า ไผแพงเจ้าหลายกว่ากัน
ทั้งสอง
อืมสาวนางเด้จะแพงสาวนางอยู่ สาวนางเป็นวินบ่มื้อเช้านี่
อืม
อืมให้บอกให้สาวนางเซาไวๆไว้
ว่าจังได
เจ้าว่าแนวใดซะให้สาวนางเซาไวๆบอกสาวนาง
เราสาวไว้เด้อ
มาหลิ้นนำมาหลิ้นนำหลานเด้อ
มาเลยกับหลานเด้อ
เอาละพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า นอนหลับฝันดีเด้อจ้าขอให้ทุกคนเนาะนอนหลับฝันดีร่ำรวยเงินทองเด้อนอนนอนให้ได้เงินแสนตื่นให้ได้เงินล้านเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้หาเงินหาคำให้ได้เด้อแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ กราบสบายดีจ้า
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
เป็นอะไรมาเฮือนจะมี ม่วนบ่ สบายดีจ้าพี่น้อง